ท่านผู้ชมครับ ประวัติศาสตร์ชาติพม่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาแล้วหลายยุคหลายสมัย เกิดเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรือง และก็ล่มสลายครั้งแล้วครั้งเล่า จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ พม่าน่าจะเหลือร่องรอยที่บอกถึงอดีตของแต่ละยุคสมัยไว้บ้าง แต่เราก็แทบจะไม่พบสิ่งใดเลย โบราณสถานเก่าแก่นะครับในแต่ละยุคสมัยก็ไม่เหลือให้คนพม่าได้ชื่นชมกันอีกแล้ว สิ่งเดียวที่ปรากฏอยู่ทั่วแผ่นดินพม่าในขณะนี้ก็เห็นจะมีแต่เจดีย์ครับ ในขณะที่มัณฑะเลย์นะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของราชธานีแห่งสุดท้ายของพม่า เป็นศูนย์รวมของราชวงศ์และก็ชนชั้นสูงในอดีต ที่นี่นะครับยังพอจะมีร่องรอยของความเป็นอาณาจักรที่เคยรุ่งเรืองอยู่บ้าง ก็คือพระราชวังมัณฑะเลย์ แม้ว่าสิ่งที่เราพบเห็นนะครับจะเป็นเพียงสิ่งจำลองที่ทางรัฐบาลพม่าได้สร้างขึ้นใหม่ตามเค้าโครงเดิม แต่มันก็พอจะเป็นสัญลักษณ์ที่บอกเล่าถึงความเป็นราชสำนักที่ชาวพม่าเคยมีมา และที่สำคัญที่สุดนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้มัณฑะเลย์ยังคงความเป็นพม่าไว้ เป็นความภาคภูมิใจที่ชาวมัณฑะเลย์ทุกคนไม่เคยลืมเลือนเลยครับ วิถีชีวิตของชาวเมืองมัณฑะเลย์ทุกวันนี้ แต่ละคนดูจะใส่ใจอยู่กับภาระหน้าที่ของตัว อันเป็นความรับผิดชอบต่อปากท้องของครอบครัวเป็นสำคัญ มัณฑะเลย์ต่างจากย่างกุ้งเมืองหลวงในปัจจุบันของพม่า ซึ่งมีผลกระทบจากวัฒนธรรมต่างชาติมากกว่า ในขณะที่มัณฑะเลย์ซึ่งอยู่ห่างไกลออกมา จึงยังคงรักษาภาพของความเป็นพม่าไว้ได้ดีกว่า แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นที่นี่ซะทีเดียว มัณฑะเลย์กลายเป็นเมืองที่รวมของชนต่างเผ่าพันธุ์ มิใช่เพียงเผ่าพันธุ์พม่า สมดังความหมายของชื่อประเทศที่รัฐบาลสล็อกตั้งใหม่ว่าเมียนมา คนเหล่านี้ปะปนอยู่ด้วยกัน ดำเนินชีวิตอยู่ในมัณฑะเลย์อย่างไม่อีนังขังขอบ กับความเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่เริ่มเกิดขึ้นในมัณฑะเลย์บ้างแล้ว ภูเขามัณฑะเลย์เป็นภูเขาลูกเดียวที่โดดเด่นของเมืองนี้ จากบนนั้นมองลงมาเราสามารถมองเห็นทิวทัศน์ของมัณฑะเลย์ได้ในมุมกว้าง มัณฑะเลย์เป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนที่ราบอันกว้างใหญ่ ริมฝั่งแม่น้ำเอยาวดี บ้านเรือนอาคารต่างๆ กระจายสลับกับยอดเขาของเจดีย์ ภาพของมัณฑะเลย์ในอดีตเมื่อสัก สามสิบ ปีที่ผ่านมา ก็คงไม่ต่างไปจากภาพในเวลานี้มากนัก หากเราลบตึกสูงของอาคารสมัยใหม่ และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ ที่กำลังก่อสร้างอยู่ออกไปซะ ตรงบริเวณพื้นที่เกือบจะใจกลางเมืองคือที่ตั้งของพระราชวังมัณฑะเลย์ศูนย์กลางแห่งจักรวาลตามความเชื่อของชาวพม่า และสถานที่แห่งนี้คงจะเป็นสถานที่เดียวที่จะบอกให้ผู้คนได้หวนคิดถึงความเป็นราชสำนักของพม่าที่เคยเป็นมาในอดีต
โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน
เนื่องจากช่วงเวลาที่ทีมงานของเราเดินทางอยู่ในมัณฑะเลย์นั้นเป็นเวลาที่ชาวพม่าอยู่ในช่วงของการเฉลิมฉลองเทศกาลติงยาง บริเวณถนนรอบๆคูเมืองจึงคับคั่งไปด้วยผู้คนที่พากันมาเล่นสาดน้ำตามซุ้มที่ตั้งอยู่ริมคูเมืองซึ่งถือเป็นศูนย์กลางของการจัดงานในครั้งนี้ด้วย ชาวมัณฑะเลย์ทุกคนรู้จักสถานที่แห่งนี้ดีว่าคูเมืองที่โอบล้อมรอบกำแพงสูงอยู่นี้คืออาณาเขตของพระราชวังมัณฑะเลย์อันเป็นสถานที่ที่มีประวัติความเป็นมาน่าสนใจอีกแห่งหนึ่งของมัณฑะเลย์ เจ้าหน้าที่ของ เอ็ม ซี ดี ซี จึงได้ติดต่อประสานงานกับทางทหารที่รับผิดชอบดูแลพระราชวังอยู่ในขณะนี้ เพื่อขออนุญาตให้คณะสื่อมวลชนจากประเทศไทยได้เข้าไปเที่ยวชมในพระราชวัง ในระหว่างที่รอการอนุญาตจากฝ่ายทหาร อูมองมองยีก็จัดการวางแผนให้พวกเราได้เที่ยวชมสถานที่ต่างๆของมัณฑะเลย์ ในว่าเพื่อให้เราได้รู้จักกับชาวพม่ามากยิ่งขึ้น เขาเลือกเส้นทางพาคณะเดินทางขึ้นเหนือเข้าสู่แนวภูเขาที่สลับซับซ้อนเป็นทิวซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองเมเมียวที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองตากอากาศบนภูเขาซึ่งเป็นที่นิยมมาตั้งแต่อังกฤษเข้าปกครองพม่า ตลอดเส้นทางมีชาวบ้านมาเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนาน อากาศทางตอนเหนือของมัณฑะเลย์มีลักษณะคล้ายกับทางตอนเหนือของประเทศไทยเช่นกัน ยิ่งขับรถไต่ขึ้นสู่ยอดดอยอากาศก็ยิ่งเย็นลงทิวทัศน์สองข้างทางก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามระดับความสูงของพื้นที่สันภูเขาจะมีให้เห็นมากขึ้น ระยะทางจากมัณฑะเลย์ถึงเมเมียว สี่สิบแปด ไมล์ เมื่อนั่งรถกันมาได้ประมาณ สี่สิบ นาที ก็ถึงจุดพักครึ่งทางที่ชาวพม่าเรียกกันว่าเมืองครึ่งทาง ยี่สิบเอ็ด ไมล์ ที่นี่เป็นชุมชนหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่ มีร้านค้าเปิดขายของสำหรับผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาโดยเฉพาะ เพราะเป็นจุดที่รถโดยสารประจำทางจอดแวะให้ผู้โดยสารลงมายืดเส้นยืดสาย หลังจากผ่านเส้นทางคดเคี้ยวมาหลายโค้ง จากเมืองครึ่งทาง ยี่สิบเอ็ด ไมล์ เราต้องใช้เวลาพอๆกันคือประมาณ สี่สิบ นาที จึงเดินทางมาถึงเมืองเมเมียว สัมผัสแรกที่เหยียบเมืองเมเมียว เต็มไปด้วยความเย็นของอากาศที่แวดล้อม ที่มัณฑะเลย์เราได้พบแต่ไอร้อนของแดดระอุไปทั่ว เมื่อได้สัมผัสกับความเย็นของเมเมียวก็ต้องยอมรับว่า สมกับที่ได้รับการยอมรับให้เป็นเมืองตากอากาศจากชาวพม่าและชาวต่างชาติโดยเฉพาะอังกฤษ ซึ่งถึงกับมาวางผังเมืองนี้ไว้อย่างสวยงาม กลางเมืองมีหอนาฬิกาเก่าแก่ที่อังกฤษมาสร้างไว้ตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก ด้วยการออกแบบที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของชาวตะวันตกชัดเจน สิ่งที่งดงามคู่เมืองอีกอย่างหนึ่งก็คือรถม้า รถม้าที่เมเมียวได้ชื่อว่าเป็นรถม้าที่งดงามที่สุดของพม่า ทั้งรูปลักษณ์และสีสันงดงามแตกต่างจากรถม้าที่เราเห็นในมัณฑะเลย์ และดูเหมือนว่าชาวเมืองเมเมียวเองจะนิยมการโดยสารรถม้าเพราะสังเกตจากจำนวนรถม้าที่วิ่งสวนไปมาอยู่ตลอดเวลานั้น บ่อยครั้งกว่ารถยนต์ซะอีก เมื่อผ่านย่านการค้าออกมาก็ถึงย่านที่อยู่อาศัย ซึ่งรวมถึงโบสถ์ของชาวคาทอลิกด้วย สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ได้รับการออกแบบอย่างสวยงามซึ่งคงจะสร้างขึ้นในสมัยที่เมืองนี้เป็นที่นิยมเข้ามาพักผ่อนของชาวอังกฤษนั่นเอง บ้านหลายหลังยังคงสภาพเดิมอยู่ หลายแห่งได้ถูกปรับปรุงเป็นโรงแรม โดยมีรัฐบาลพม่าเป็นผู้ดำเนินการ เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าพักในราคาที่ไม่แพง พวกเราขับรถชมเมืองอยู่พักหนึ่ง ก็เดินทางออกนอกเมืองกันต่อ อูมองมองยีบอกว่าจะนำพวกเราไปเที่ยวถ้ำ จากตัวเมืองเมียวเมียวออกไปประมาณ สิบสี่ ไมล์ เราเดินทางมาถึงสถานที่ที่เรียกว่าถ้ำมหานันดามู ที่นี่คงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของเมือง เพราะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันอย่างหนาแน่น หรืออาจจะเป็นเพราะช่วงนี้เป็นช่วงวันหยุดเทศกาล ผู้คนจึงพากันออกเที่ยวตระเวนมากเป็นพิเศษ พวกเราได้รับคำแนะนำให้ถอดรองเท้าฝากไว้ก่อนเดินเข้าถ้ำ เพราะภายในถ้ำแห่งนี้ถือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพม่าเคารพนับถือ จึงมีข้อห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวใส่รองเท้าเข้าไป ถ้ำมหานันดามูเป็นถ้ำที่เกิดขึ้นภายในภูเขาหินปูน ปากทางเข้าถ้ำมีธารน้ำใสไหลผ่านออกมา นักท่องเที่ยวชาวพม่าจึงอาศัยเล่นน้ำและถ่ายภาพกันอย่างสนุกสนาน เมื่อเข้าไปภายในถ้ำเราต้องยอมรับว่า ชาวพม่าตกแต่งถ้ำนี้ไว้ได้ดีมาก โดยการนำความศรัทธาที่ชาวพม่ามีต่อพุทธศาสนามาแสดงไว้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ภายในถ้ำล้วนเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา มีพระพุทธรูปเจดีย์จำลอง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ชาวพม่าเคารพนับถือ วางอยู่ตลอดเส้นทางที่เราเดินผ่าน เมื่อประกอบกับความชุ่มฉ่ำของธารน้ำที่ไหลออกมาจากก้นถ้ำแล้ว ยิ่งสร้างความรู้สึกชุ่มชื่นในจิตใจของผู้ที่เดินทางมาเที่ยวชมภายในถ้ำแห่งนี้ยิ่งนัก เมื่อออกมาจากถ้ำมหานันดามูแล้ว อูหม่องหม่องยี พาเราไปเที่ยวน้ำตกใกล้ๆกันอีกสองแห่ง คือน้ำตกสามชั้น และน้ำตกป้วยเก้า ซึ่งที่น้ำตกป้วยเก้าพวกเราคนไทยต่างประหลาดใจ เมื่อได้พบเห็นสวนสนุกเล็กๆที่ชาวเมืองเมเมียวสร้างไว้ โดยใช้พลังงานน้ำมาช่วยสร้างความเพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยวมากขึ้น
โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน โลกอันกว้างใหญ่ ชีวิตยิ่งใหญ่ ต้องไป ตามใจ ฝัน
การเดินทางไปบนแผ่นดินมัณฑะเลย์ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องพบเห็นสิ่งต่างๆวนเวียนอยู่กับเรื่องราวของพุทธศาสนา แม้ในหมู่บ้านเล็กๆชื่อเมงกุลซึ่งอยู่ห่างมัณฑะเลย์ขึ้นไปทางตอนเหนือประมาณสิบกิโลเมตร บนฝั่งขวาของแม่น้ำเอยาวดีก็ยังปรากฏโบราณสถานที่แม้ปัจจุบันจะกลายเป็นซากอิฐปรักหักพังก็ยังพอแสดงให้เห็นเค้าโครงของความยิ่งใหญ่ได้ไม่ยากนัก สิ่งนี้คือส่วนหนึ่งของซากเจดีย์ปองดองพญาที่ถูกสร้างขึ้นด้วยความมุ่งหมายให้เป็นเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สุดแต่ก็ไม่สำเร็จเนื่องจากส่วนหนึ่งของเจดีย์ทรุดเพราะแรงสะเทือนจากแผ่นดินไหวในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ทำให้ส่วนฐานร้าวและทิ้งร่องรอยเหลือไว้เพียงเท่านี้ ในประวัติศาสตร์ของชาวพม่านับตั้งแต่อดีตมาจะพบว่า คนเหล่านี้มีความยึดมั่นในพุทธศาสนาสูงมาก ขณะที่สถาบันกษัตริย์ก็เป็นสถาบันที่สำคัญต่อชาวพม่าที่สามารถรวมคนพม่าหลายกลุ่มเหล่าให้อยู่ในระบบการเมืองเดียวกัน ราชวงศ์ต่างๆที่ขึ้นมามีอำนาจต่างพยายามสร้างให้ประชาชนมีการยอมรับในสถานะของตน ซึ่งวิธีหนึ่งที่ได้ผลดีที่สุดก็คือการเชื่อมโยงสถาบันเข้ากับพุทธศาสนา พระเจ้าเมงดงผู้ทรงสร้างเมืองมัณฑะเลย์ก็เช่นเดียวกัน พระองค์มีพระประสงค์จะสร้างราชธานีใหม่ที่เมืองมัณฑะเลย์ให้เป็นโลกใหม่ทางพุทธศาสนา ประจันกับอำนาจของอังกฤษที่ตั้งอยู่ที่พม่าตอนล่าง โลกใหม่ของพระเจ้าเมงดงจึงตั้งอยู่บนพื้นฐานของอำนาจบุญญาบารมีในฐานะพุทธกษัตริย์ วันนี้เจ้าหน้าที่ของ เอ็ม ซี ดี ซี ได้ตอบรับการขออนุญาตเข้าชมพระราชวังมัณฑะเลย์มาแล้วทำให้ทุกคนในคณะที่ตั้งตารอคอยสมหวังไปตามๆกัน เพราะการที่จะเข้าไปบันทึกภาพในเขตพระราชวัง ที่ปัจจุบันพื้นที่ส่วนหนึ่งได้กลายเป็นที่ตั้งกองบัญชาการทางการทหารไปแล้วนั้น เราทราบดีว่าต้องเป็นเรื่องที่ทางพม่าเองก็ต้องตัดสินใจอยู่นานทีเดียว พระราชวังมัณฑะเลย์ตั้งอยู่บนพื้นที่ ห้าสิบ ไร่ล้อมรอบด้วยคูเมืองและกำแพงเมืองใหญ่สี่ด้าน ตามประวัติศาสตร์เล่ากันว่า เมื่อพระเจ้าเมงดงทรงมีพระประสงค์จะย้ายราชธานีจากอมรปุระมาที่มัณฑะเลย์นั้น การเตรียมการย้ายทำกันเป็นการใหญ่ มีผู้คนติดตามไม่น้อยกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ย้ายทั้งทรัพย์สินเงินทอง ปราสาทราชวัง และเจติยสถาน โดยทรงนิมนต์พระสงฆ์นำขบวน พระองค์ทรงประทับบนหลังคชาธานประดับสังวาลเพชร ประทับนั่งใต้เศวตฉัตรเก้าชั้น ขบวนย้ายเริ่มเมื่อเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อย เมื่อขบวนเสด็จมาถึงนั้นยังไม่มีที่ประทับถาวร พระองค์จึงโปรดให้ขุดคูถมดิน ก่อกำแพงเตรียมพื้นที่สร้างพระราชวัง มีกำแพงใหญ่ล้อมพระราชวังทั้งสี่ด้าน แต่ละด้านมีประตูใหญ่สามประตู รวมสิบสองประตู แล้วให้ลอกคูขุดเป็นลำธารใหญ่เชื่อมต่อกับแม่น้ำเอยาวดี เพื่อไขน้ำเข้าสู่ตัวเมือง คลองใหญ่นั้นจึงกลายเป็นทะเลสาบ มีน้ำหล่อเลี้ยงเมือง และพระมหาราชวังมาโดยตลอด ซึ่งในพงศาวดารเรียกว่ารัตนนทีหรือแม่น้ำแก้ว ส่วนของพระราชวังนั้นจะตั้งอยู่ตรงศูนย์กลางเมืองที่เปรียบดังเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาล คือมหาปราสาท ซึ่งมีศาลาลูกขุนหลุตต่อตั้งอยู่ตรงหน้า องค์มหาปราสาทนั้นติดกับท้องพระโรง มียอดเจ็ดชั้น ซึ่งถือว่าสูงสุด แต่ละชั้นมีลวดลายแกะสลักเป็นดอกไม้และนก ยอดผนกสูตรสูงสุดนั้นปิดด้วยแผ่นทองคำ นอกจากนี้พระองค์ยังทรงสร้างบัลลังก์ซึ่งเป็นเครื่องประดับพระเกียรติองค์พระมหากษัตริย์ไว้ถึงเก้าองค์เพื่อไว้ทรงประทับในการบำเพ็ญพระราชกิจต่างวาระต่างโอกาสกัน บัลลังก์ที่เห็นตั้งอยู่ด้านหน้านี้เป็นบัลลังก์ที่มีชื่อว่าสีหาสนบัลลังก์ตั้งอยู่ในท้องพระโรงใหญ่ของอาคารหลังคาทรงปราสาทยอดแหลมเจ็ดชั้นใช้เป็นที่ประทับเวลาเสด็จออกมหาสมาคม แต่องค์ที่เห็นอยู่นี้เป็นองค์จำลองที่สร้างเหมือนของจริงซึ่งเก็บรักษาอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพม่ากรุงร่างกุ้งในเวลานี้ ถัดไปด้านในจะประกอบด้วยพลับพลาและมณเฑียรหลายหลังสำหรับใช้เป็นสถานที่ประกอบกิจพิธีต่างๆนอกเหนือจากที่ประทับของพระมหากษัตริย์และพระมเหสี พระราชวังจึงเปรียบเสมือนใจกลางพระนครและปราสาทที่ประทับนั้นเป็นศูนย์กลางแห่งจักรวาลแวดล้อมด้วยข้าราชบริพารบรรดาอาคารหรือตำหนักล้อมปราสาทที่ประทับไว้ทุกทิศ นับเป็นการเชื่อมโยงสรรพอำนาจทั้งปวงในสากลจักรวาล ขณะเดียวกันราชธานีใหม่ก็เป็นศูนย์กลางของโลกพุทธศาสนาอันกำหนดขอบเขตปริมณฑลไม่ได้เป็นดังที่เราได้พบเห็นอยู่ทั่วไปทั้งในเมืองและนอกเมืองมัณฑะเลย์ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่พระราชวังแห่งนี้ได้ใช้เป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์พม่าเพียงสององค์คือพระเจ้าเมงดงผู้สร้างและพระเจ้าทีบอกษัตริย์องค์สุดท้ายของราชบัลลังก์พม่า ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า อุปราชแห่งรัฐบาลอินเดียภายใต้การปกครองของอังกฤษขณะนั้นได้ประกาศรวมพม่าเป็นมณฑลหนึ่งของอินเดียเท่ากับเป็นการสิ้นสุดระบอบราชาธิปไตยของพม่าอย่างสิ้นเชิง และนั่นคือวาระสุดท้ายของพระราชวังมัณฑะเลย์และพระมหาปราสาทอันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล อังกฤษเปลี่ยนแปลงพระราชวังเป็นป้อมที่ทำการการบริหารงานของอังกฤษเรียกว่าป้อมดัฟเฟอริน พระราชวังในช่วงนั้นยังไม่ได้ร้างแต่ความหมายและความศักดิ์สิทธิ์ในความรู้สึกของคนพม่าคงจะเปลี่ยนไปยิ่งเมื่อพระราชวังถูกเผาทำลายโดยญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพระราชวังเสียหายยับเยิน จนเมื่อสภาปกครองของเมียนมาที่รู้จักกันในนามของสล็อกได้ทำการบูรณะพระราชวังมัณฑะเลย์ขึ้นมาใหม่ตามแบบจำลองไม้ที่อังกฤษทำไว้พระราชวังมัณฑะเลย์ในเวลานี้จึงเหลือความหมายเพียงแค่สัญลักษณ์แห่งความเป็นราชสำนักที่ชาวพม่าเคยมีมาเท่านั้น อย่างไรก็แล้วแต่เราเชื่อว่าชาวพม่าเองก็คงไม่ลืมเลือนวันเวลาที่ผ่านมาอย่างยาวนานช่วงเวลาของประวัติศาสตร์ในฐานะนักรบผู้กล้าวแกร่งและพุทธศาสนิกชนที่ยึดมั่นในศรัทธามิเสื่อมคลาย สองสิ่งนี้คงจะเป็นสิ่งสร้างความสมานฉันท์ให้คงอยู่ในจิตใจของชาวพม่าตลอดกาล